สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่แปดกับสี่นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ดห้าห้า สี่ศูนย์สองนะครับผม เจ็ดห้าเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็ห้าสี่ เป็นล่างชุดสี่ตัวนะครับผม แล้วก็สี่ศูนย์สอง เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับสี่ห้าห้าสี่เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับในตารางแตกนะครับผม สี่ศูนย์สองนะครับผมเลขในตารางนะครับผม เป็นชุดวินนะครับผม แอดมินให้ศูนย์สี่แปด ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สาม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขในตารางจะมีเจ็ด สี่ สอง ห้า หก แปดนะครับผม จะอยู่ที่สองกับห้านะครับผม สองจะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปดนะครับผม ห้าจะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก และก็ห้าแปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม เจ็ดเจ็ด ห้าห้า แล้วก็สองสอง สำหรับสามตัวนะครับผม สี่หกแปดเป็นเลขในตารางนะครับผม แปดห้าสาม แปดสองเจ็ด เก้าสองหนึ่ง แล้วก็เจ็ดห้าสองนะครับผม แอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่สาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สองกับห้านะครับผม จะมีสอง หนึ่ง สอง แปด สอง สี่นะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้า หนึ่ง ห้า สาม แล้วก็ห้า หก เบิ้ลห้า ห้า สอง สองนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม สี่ หก แปด แปด ห้า สาม แล้วก็เจ็ด ห้า สองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ